ปอกเปลือกมังคุดที่เตรียมเอาไว้ นำเปลือกมังคุดมาต้มในน้ำเดือด สิบ นาที หลังจากต้มเสร็จ นำเปลือกมังคุดออกมาพักไว้ให้เย็น เมื่อน้ำต้มเปลือกมังคุดเย็น แล้วนำมากรองเอากากออก เท เอ็น แปดพัน ใส่ถ้วย แล้วทยอยใส่น้ำเปลือกมังคุดลงไป แล้วคนผสมให้เข้ากัน ใส่เกลือลงไป เพื่อเพิ่มความข้นหนืด หลังจากใส่เกลือแล้วใส่น้ำสะอาดลงไป แล้วตามด้วยน้ำผึ้งหนึ่งช้อนโต๊ะ และตามด้วยหัวเชื้อน้ำหอมลงไปครึ่งช้อนชา พักไว้ให้ฟองยุบ สามถึงห้า ชั่วโมง และนำมาใส่ภาชนะที่เตรียมไว้
เสร็จยัง
โอ้ยเจอกับเพื่อน โอ้ย เออว่ะลืมล้างมือเลยเพื่อน สบู่ยี่ห้ออะไรเนี่ย หอมไหมเนี่ย น่ากินจัง ไปแต่หอมนะเอาใช้ได้นะเออหอมจริง อุ้ยลื่นมืออะนุ่มอ่ะ เลิศ